ช่วงต่อไปนะคะต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่เรารอคอยนะคะนั่นก็คือคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์ค่ะอีกสักครู่เราจะได้ติดตามกันว่าพี่น้องชาวขอนแก่นนักท่องเที่ยวช้างเท้าชัยและชาวต่างชาติจะมาร่วมกันสร้างสถิติใหม่ได้หรือไม่ค่ะเดี๋ยวไปลงพื้นที่กันต่อนะคะ
ถ้าท่านพร้อมแล้วเรามานับเขาดาวให้ท่านประธานและผู้มีเกียรติบนเวทีอีกรอบหนึ่งเอาเริ่ม ห้า
ห้า สี
สี่
่
สาม
สาม
สอง
สองหนึ่งไป
หนึ่ง เฮ้
ไปเล
เอานั่งลงนั่งลงนั่งลง
ย เสร็จแล้วนั่งลงค่ะ
นั่งลงนั่งลงเสร็จแล้วนั่งลงเสร็จแล้วนั่งลงตีบอลไปเลยครับตีบอลไปเลย
โอ้โห ไปแล้วค่ะ ผ่านหน้าประตูเมืองไปแล
อ่าตีบอลไปเล้ย
ว
อ่าไปแล้วครับตอนนี้ไปศาลหลักเมืองแล้วน้องนิดเป็นไง
ไปศาลหลักเมืองแล้วกำลังจะตีกลับมา
ขึ้นไปศาลหลักเมืองแล้วเอารอลุ้นกันขึ้นจะกลับมาไหมขึ้นจะกลับมาหาเราหรือไม่ทุกท่านนั่งมองดูนะครับนั่งเราให้กำลังใจกับพี่น้องที่อยู่ฝั่งศาลหลักเมืองเอาเตรียมส่งกลับ
กลับมาก่อนกลับมาก่อน เหมือนจะเริ่มกลับมาแล้วค่ะ
อ่าเหมือนจะเริ่มกลับมาแล้วเห็นแสงไฟอยู่ปลายอุโมงค์แล้วจ้า
และที่สำคัญเมื่อมาถึงแล้วลุกขึ้นยกมือสูงๆแล้วก็กรี๊ดด้วย
เอ อ เตรียมนะยกมือแล้วกรีดด้วยสุดเสียงเลยขอเป็นรอบสุดท้ายสำหรับวันแรกแล้วนะจ๊ะ
ที่สุดค่ะเป็นการเปล่งพลัง มาแล้วค่ะกำลังจะกลับมาแล้ว
เอามายัง มายังเอามาแล้วครับเริ่มเห็นมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
โอ้โห กลับมาแล้วค่ะกลับมาแล้
อ่า มาแล้วนะพี่น้องมาแล้วใกล้ถึงประตูเมืองแล้วเตรียม
ว ยกมือขึ้นสูงๆนะคะแล้วก็กรี๊ดดังๆ
โดนแล้วนั่งลง โดนแล้วนั่งลงเอามาแล้วครับเวทีเตรียมความพร้อม
พร้อม
ด้านหน้าโมโนแม็กพร้อมยัง
เย้
แล้วก็
สุดยอด
ขอเสียงปรบมือตัวเองหน่อยครับสุดยอดมากๆเลยวันแรกอย่างขนาดนี้แล้วพรุ่ง
เป็น
นี่เลยค่ะวันแรกนะคะบรรยากาศคึกคักค่ะนำบรรยากาศสดๆที่นักท่องเที่ยวนับหมื่นคนรวมตัวกันทำกิจกรรมคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์ที่ถนนข้าวเหนียวซึ่งการเล่นคลื่นมนุษย์เคยถูกบันทึกลง Guinness World Records แล้วนะคะย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภายใต้ชื่อ Thailand Human Wave ไปกลับจากหัวถนนแยกเตียวหงถึงสุดท้ายถนนบริเวณประตูเมืองขอนแก่นนะคะริมถนนมิตรภาพระยะทางตอนนั้นเนี่ยกว่าหนึ่งกิโลเมตรค่ะโดยเล่นได้ห้ารอบนะคะห้ารอบครึ่งจึงหยุดเล่นพร้อมกับทำลายสถิติโลกได้สำเร็จด้วยเวลา สิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง นาทีหลังจากนี้จะต้องมาดูกันต่อค่ะว่ากิจกรรมคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์ครั้งนี้จะโค่นสถิติเก่าได้หรือไม่ลุ้นกันต่อนะคะด้านนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวค่ะประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคุณธัญญาวชิรบรรจงประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการและผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ mono29 และคุณบรรณสิทธิ์รักวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนร่วมเปิดงานรวมทั้งได้เติมน้ำพระพุทธมนต์จากวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารเพื่อความสิริมงคลให้กับผู้ที่มาร่วมงานกันด้วยนะคะนอกจากความสนุกแล้วเนี่ยยังได้ความสิริมงคลกันด้วยนะคะคุณผู้ชมที่อยู่ตรงนั้นโอ้โหอิจฉานะคะคุณน้ำอยากจะไปร่วมสนุกกันด้วยค่ะ
ค่ะ น่าสนุกมากเลยนะคะบรรยากาศโอ้โหคึกคักมากเลยค่ะคนทยอยออกมาเล่นน้ำตั้งแต่หัววันเลยนะวันนี้เราจะเห็นคลื่นมนุษย์แบบนี้นี่มันโอ้โหคุณผู้ชมดูดิเขาไม่สายฉีดน้ำแบบว่า
ค่ะ สนุกมาก คือจะบอกว่าบรรยากาศในครั้งนี้ก็มีพิธีกรของเราด้วยนะคะนั่นคือคุณทิชาแล้วก็คุณญี่ปุ่นนะคะก็ไปประจำเวทีใครที่เจอแล้วก็ทักทายกันได้และคุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นน้ำพระพุทธมนต์นะคะ
อ่า ค่ะ คุณชา ค่ะ อ่าคุณแดงค่ะคุณแดงคุณแดงธัญญาแล้วก็คุณแจ็ควรรณสิทธิ์รักวงศ์นะคะก็ได้มาร่วมในวันนี้ด้วยนะคะอืม
อ่า ค่ะ ร่วมงานด้วยนะคะซึ่งเมื่อวานก็ได้มีการบวงสรวงศาลหลักเมืองด้วยนะคะแล้วก็ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นน้ำพระพุทธมนต์ค่ะจากวัดหงส์รัตนารามราชราชวรมหาวิหารนะคะที่ได้เทลงไปนะคุณผู้ชมนี่ต้องสาธุกันก่อนเพื่อความสิริมงคลเริ่มต้นปีใหม่ไทยแล้วก็เทลงไปในถังเล่นน้ำนะคะหลังจากนั้นเนี่ยน้ำตรงนี้แหละที่เราเห็นเขาก็จะฉีดพ่นนะคะพรมน้ำมนต์ให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้เป็นสิริมงคลกันนั่นเองนะคะนี่คือบรรยากาศที่ขอนแก่นค่ะ
ค่ะ อ่ะ